สวัสดีครับแอ๋วนุแฟนเพจ เมื่อนี้ครับมาชี้เป้ารถขนเงินขนทองเข้าบ้าน ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาอีกรอบครับเพราะเมื่อนี้เอามารถกระดำนำเซลครับกับว่านี่ครับนี่ Mighty X ครับนี่ ตัวนี้ใส่มือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงครับ มาให้ท่านผู้ชมพิจารณา ปกติบอกกันเลยราคาตัวนี้ปี 37 นะครับ ปกติจำหน่ายขายกันอยู่ที่ 55,000 บาท แต่มื้อนี้ลดพิเศษนะครับไผไว้ไผได้แต่อยาซีเรียสให้กันนะครับ อันนี้สำหรับท่านที่เร็วจังหน่อย แต่สีสันภายนอกบอกเลยว่าสีบ่งามนะสีบ่สวยแต่ว่าภายในบ่มีสนิมครับ ช่วงล่างดีคัดซี่บ่เสียรูปเสียทรงครับเปิดจำหน่ายมื้อนี้ลดพิเศษเหลืออยู่ 49,000 บาทเท่านั้นครับนี่ 49,000 บาทครับย้ำอีกครั้งฟังอีกที่เอาเบิ่งโดยรอบครับนี่เบิ่งชมตัวไปพร้อมครับนี่ นี่ครับนี่ บอใบไม้ต่อเต่า 2,700 ขอนแก่นนี่ เอาสีหน้าสีตาเป็นจังซี่ครับนี่ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาสีภายนอกมีแต่เขือบนี่ล่ะครับนี่ฝากระปอกกระโปรงเพิ่นนี่มีรูปมีทรงรอยแตกให้เห็นเป็นเขือบเป็นเขือบให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาครับแต่ว่ารถคันนี้บอกเลยว่าใส่มือเดียวป้ายแดงครับเป็นรถเจ้าของคันเดียวนะครับนี่เอาให้ภาพเบิ่งรอบๆสะก่อนพิจารณากันไหมสีแตกเขือบนี่ครับนี่ ตัวคันนี้เคยผ่านการเฮ็ดสีมาแล้วทั้งคันในรอบนึงแล้วนะครับแต่ว่าก็อายุอานามเพิ่นหลายปีเนาะก็เลยอยากให้ท่านผู้ชมนี่เดี๋ยวเอาไปเฮ็ดสีใหม่กระบะบ่เสียรูปเสียทรงนะครับกระบะบางๆครับเฮ็ดสีมาบางๆครับนี่ก็ ปังๆนี่ครับนี่สีบางๆนะครับบ่มีสนิมนะครับกระบะบ่ซอดนี่นะครับ นี่ครับคัดซี่สวยนะครับนี่เอาท่านผู้ชมพิจารณาไปพร้อมๆกันนี่ละ นี่ล้ออะไรมีครบครับนี่แนบช่วงล่างสวยนะครับเคยลงคลิปไปแล้วในช่องแอ๋วนุแฟนเพจให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งไปแล้วรอบหนึ่งแต่นี่ครับนี่เอามารอบสองมารอบนี้รถพิเศษให้ท่านได้พิจารณากันใกล้ๆเลยกับรถขนเงินขนทองเข้าบ้านเพื่อนกระบะบ่มีซอดสนิมบ่กินนะครับแต่ว่ามีหูบนิดๆน้อยๆแต่สีโดยรวมนี่ภายนอกบอกเลยว่าผ่านการเฮ็ดสีมาบางๆแต่ว่าสีก็แตกออกแล้วครับท่านที่จะเอาไปเฮ็ดใหม่เพิ่มเติม นี่เหมาะเลยนะครับเพราะว่ากระบะเดิมๆนี่นะครับ สนิมบ่กินครับรถคันนี้บ่ทันได้ล้างแต่ว่าสิขายกันตามสภาพบอกให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันใกล้ๆเลยเอกสารพร้อมโอนครับภาษี68นี่นะครับทั้งใต้ครับคัสซี่ สวยๆครับนี่สีแตกตามรูปตามขั้นนี่แหละครับให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งใกล้ๆกระจกหมุนขึ้นลงด้วยมือพวงมาลัยธรรมดาครับเอ็นเยอร์บ่แม่นพวงมาลัย power เด้อครับนี่พวงมาลัยเอ็นเยอร์ครับนี่นะครับบ่แตกตามกาลเวลาครับนี่ขาดแน่ตามการอายุใช้งานแต่ว่าสนิมภายในห้องโดยสารบ่มีครับบอกไว้ว่าบ่มีครับนี่ด้านหลังคามีรอยเจิมเป็นปกติครับเพราะว่าเป็นรถเนี่ยหลวงพ่อเพิ่นว่านี่นะครับนี่ เอาท่านผู้ชมที่สนใจแอร์มีนะครับแต่ต้องเช็คเอานะครับบ่แม่นแอร์ใช้งานได้ปกติเด้แอร์มีแต่ต้องเช็คสักหน่อยนี่ครับนี่เครื่องเสียงก็มีพร้อมวิทยุเทปซีดีตั้งแต่ติดรถมาเลยออกจากโรงงานเลยนะครับนี่เอาเบิ่งทั้งใต้ท้องก่อนครับนี่ ให้ชมเบิ่งใกล้ๆครับนี่สำหรับท่านที่หารถเอาไปขนเงินขนทองไปขนอ้อยขนมันครับไปขนพืชผลทางการเกษตรรถคันนี้ขออนุญาตแนะนำเลยราคาถูกอีกต่างหากลดพิเศษให้พร้อมปกติ 55,000 บาทพร้อมโอนนะครับเอกสารพร้อมโอน มื้อนี้บ่ขายปานนั้นครับมื้อนี้พิเศษเลยเหลืออยู่ 49,000 บาทครับนี่สำหรับรถงามๆสภาพภายนอกนี่สีแตกแต่ว่าภายในนี่เพิ่นเดินผ้าขี้ริ้วห่อทองนะครับนี่เปิดฝากระโปรงให้เบิ่งมื้อนี้ครับบ่ได้เฮ็ดคลิปแลนให้เบิ่งครับมื้อนี้ให้ท่านผู้ชมเบิ่งแล้วพิจารณาภายนอกกันเอาว่ารถเดิมๆรถบ้านๆรถเฮือนนี่เอาผ้าห่อไว้นี่ครับนี่ บ่มีรอยเยิ้มรอยแย้มกับน้ำตาน้ำหูบ่ไหลบ่หยดบ่ย้อยนี่ครับนี่ที่สติกเกอร์ยังคือเก่าคือเดิมนี่ครับนี่สแพนเพจนี่นะครับคือเดิมหมดเลยนะครับห้องเครื่องห้องนี่ครับนี่ เอาท่านผู้ชมลองพิจารณากันเบิ่งเด้อราคา 49,000 บาท อย่าต่อผมเด้อครับเด้อมื้อนี้ครับนี่เอารถมารถพิเศษให้ใส่งานแล่นได้เป็นร้อยให้ท่านผู้ชมพิจารณากันเลยสำหรับ Toyota Mighty X ปี37นะครับพร้อมโอนกันเลยเหลี่ยมพร้อมเอาพิจารณากันครับท่านที่ยังรอท่านได้รถไปขนเงินขนทองเข้าบ้านไปขนพืชผลทางการเกษตรจากน้อยว่ารถไปแก้เขาแก้น้ำ ขั้นไม่ก็อยากจอดไว้เฮียนเนาะเอานี่ครับนี่ไปลุยๆไปใส่แบบสมบุกสมบันแบบว่าต้องทนุถนอมครับใส่แล้วจอดถิ่มน้ำทงน้ำทาได้รุ่นมื้อนี้ครับราคากระเป๋าเป็นแบนใส่แบบสบายครับนี่บ่ต้องเป็นหนี้ตั้งหาก <laughs> เอาขายกันเพียง 49,000 บาทเด้อครับเด้อเอาสนใจรายละเอียดสอบถามมาเลยครับตามเบอร์โทรที่โชว์ขึ้นหน้าจอมารถล่องขับเบิ่งก่อนมาล่องใส่เบิ่งก่อนถือใจจังใจเงินกันเอาล้วนบ่ได้ซ่อมครับรถคันนี้บอกเลยว่าบ่ต้องไปตีสนิทกับทางซ่อมครับ <laughs> นี่ดูนี่ครับนี่รถคันนี้ใส่อีกยาวครับใส่อีกยาวๆเอาไว้แล้วก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่รับชมรับเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามแอ๋วนุแฟนเพจขอบคุณหลายๆครับ